And then that shot landed perfectly. So
เหงียนทำทรงโป้งเดียวร่วงคาเวที สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้จะพาทุกท่านไปที่ประเทศออสเตรเลียนะ ดูมวยเขมรมานานนะครับ มาดูนะครับนักชกเพื่อนบ้านกัมพูชาอย่างเวียดนามคนนี้นะครับในศึกโดมิเนชั่นมวยไทยที่ออสเตรเลียนะครับเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2566 ที่ เมืองเพิร์ธนะครับรัฐเวสเทิร์นประเทศออสเตรเลีย นักชกชาวไทยนะครับอย่างปราบศึกก้าวสุขมวยไทย ซึ่งเดินทางไปฝึกนะเป็นครูมวยอยู่ที่ออสเตรเลีย ออสเตรเลียก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ชื่นชมชื่นชอบในกิจการนะครับกีฬามวยไทยเนี่ยนะครับ ชัดเจนนะฮะสำหรับมวยไทยกับเวียดนามนะฮะก็ไปฝึกฝนส่วนลีโอเหงียนนะครับจากเวียดนามนี่ก็ ฝึกนะครับอยู่ที่ค่ายคาเล็กมวยไทยนะฮะชกมาแล้ว 16 ไฟชนะ 10 นะครับ ในมุมน้ำเงินโอ้โหเปิดฉากขึ้นมานะครับเรียกเสียงเฮได้เลยนะครับเมื่อปราบศึก ลื่น ลงไปนะฮะ ส่วนลีโอเหงียนนี่ก็ นะครับโอ้โหจังหวะนี้นะครับ นี่นะครับไม่รู้ว่าเป็นการแสดงหรือเปล่าครับแต่ไม่ค่อยดีนะฮะสำหรับปราบศึกมวยไทยแต่ก็ความเก๋านะฮะวัย32 ปีมวยไทยนะครับส่วนลีโอเหงียนนะครับอายุ 25 ปี ความสดเลยนะครับ บอกว่าชกกันในพิกัด 63 กิโลกรัมนะฮะส่วนมวยไทยนี่ มากกว่านะครับ 63.5 นะส่วนลีโอเหงียนนี่ 63.3 นี่นะครับ 32 กับ 25 ส่วนกระดูกมวยนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะมวยไทยนี่ชกมาแล้ว 79 ไฟต์นะครับ ชนะอยู่ประมาณ 56 ไฟต์ ส่วน มวยเวียดนามนะ ลีโอเหงียนนี่ชก 16 นี่ก็ ต้องดูนะครับว่าความสดจะเป็นยังโอ้ยเจอหมัดนี่นะครับ ลีลานะ ลีลาเลยนะครับสำหรับลีโอเหงียน ก็ถือว่าเป็น นะครับประเทศพันธมิตรของกัมพูชาอีกประเทศหนึ่งนะฮะ สำหรับเวียดนาม ฝ่ายนี้นะครับชกกันนะ ที่ประเทศออสเตรเลียว่าแฟนๆออสเตรเลียก็ชื่นชอบนะฮะ โอ้โหนี่นะครับ ยังดูชั้นเชิงกันอยู่นะครับชกกัน 3 ยกนะฮะ เป็นกติกามวยไทยมัดเท้าข้อศอกโอ้โหเข่าลอยดอกนี้นะครับเจอเตะไปยิ้มไปเลยนะสำหรับปราบศึก ก็
Sort of blocking it on the
ถือว่า นอกเหนือจากเป็นครูฝึกมวยนะครับก็มีในการขึ้นชกแบบนี้ก็ต้องชกนะฮะ
Weapon, you don't really see it coming.
โอ้ยนะครับแข้งซ้ายทำโทษไปดอกนี้
On that jump.
ลีโอเหงียนพยายามนะครับขยับเข้าหา ก็ยกที่หนึ่งนะฮะ ดูพละกำลังของอาวุธ ทั้งคู่นะครับ นี่นะครับส่วนมวยไทยเนี่ยนะครับทรงนี่ก็ถือว่า ยังนิ่งเลยนะฮะ
Shot with the hands there.
Yeah, looking
For a little elbow, it was hard to see if it landed.
นอกเหนือจากชกแล้วนะครับก็ฝึกฝนนี้ก็ถือว่าเป็นการ ฝึกซ้อมฟิตร่างกายไปในตัวนะฮะครูฝึก ก็ต้องแกร่ง นะครับเพื่อที่จะ ถ่ายทอดวิชา จับขาได้จังหวะนี้ไม่รีบไม่เร่งฮะ มัดเท้าเข่าศอกออกได้เต็มที่เลยนะสำหรับกติกามวยไทย ส่วนลีโอเหงียนนี่ก็ ครับก็ไปฝึกฝนที่ ค่ายในออสเตรเลียนะครับ เหมือนกัน จนกล้าขึ้นชกนะครับกับต้นตำรับมวยไทย แล้วก็หมดยกที่1ไปนะฮะ เนี่ยนะครับทรงผมชัดเจนนะฮะ แนวเวียดนามเรเก้ สำหรับปราบศึกนี้ก็เคยชกนะฮะกับนักชกฝรั่งเศสนะครับทรงผมเรเก้ซึ่งอยู่ในคลิปก่อนหน้านั้นนะฮะที่ทางช่องของเราได้นำเสนอไปมาชมการชกในยกที่2กันต่อนะครับ ก็ชมกันไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่า หมัดมวยนะครับไปโชว์ที่ต่างประเทศนี่ก็ ทุกวันนี้ก็หาชมน้อยนะฮะ เพราะว่าทุกวันนี้ก็แฟนๆหลายคนก็ติดตามทางช่อง รายการใหญ่นะครับ ที่ถ่ายทอด แล้วก็ทำให้ นะนักชกชาวไทยที่ไปค้ากำปั้นนะครับ มีรายการอยู่ต่างประเทศก็หาชมได้น้อยนะฮะ แม้แต่ไฟล่าสุดนะครับเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้านะครับที่ชก ถือว่าเป็นแชมป์นะฮะรายการใหญ่นะฮะ
Not just being a fighter, he's still giving back.
ก็ยังไม่ค่อยได้ เห็นข่าวนะมาชมการชกกันต่อนะครับในยกที่2ในศึก Domination มวยไทยครั้งที่ 28 ที่ประเทศออสเตรเลียโอ้โหเนี่ยนะครับเปิดฉากขึ้นมาตีหน้าโหดใส่เลยนะครับสำหรับลีโอเงียนนักชกเวียดนามคนนี้นี่นะครับชั้นเชิงโยกไปโยกมา มวยไทยก็ตั้งรับอยู่นะปราบศึกก้าวสุขมวยไทย เนี่ยนะครับชั้นเชิง สับขาไป เย็บซ้ายนำยังหลบได้นี่นะครับบาทาลูกพักไป
Being a ref, being a judge.
พยายามนะฮะ พลิกกันไปก็โดนกระจับนะกรรมการต้องเตือนอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับลีโอเหงียน ก็ชกมา 16 ไฟต์ชนะ 10 ก็ไม่ธรรมดานะครับ สถิติดีน่ากลัวทีเดียวในวัย 25 ปี เนี่ยนะครับแข้งแรกแข้งแข้งไปแข้งมาแข้งขวาดอกนี้ว่ายังไง ลีโอเหงียนเจอเย็บซ้ายไปเนี่ยนะครับ โชว์สายตา footwork ครับ ก็โชว์ความพริ้วไหวนะครับโอ้ยเตะพับนอกดอกนี้เจาะยางไปปราบศึก ครับลีโอเหงียนว่ายังไง เตะซ้ายยังติดแข้งอยู่ เตะอีกทีหนึ่งซ้ายสลับกับขวาเจอวางแข้งซ้ายดอกนี้หนักๆเน้นๆซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้โหเนี่ยนะฮะ มีสะดุดโอ้ยบาทาลูกพักครับหรือว่าถีบหน้านี่เองนะครับนี่นะพยายามอีกทีหนึ่ง ออกอาวุธมาแล้วนะครับ สำหรับปรับศึกมวยไทยมุมแดงนะฮะลืมบอกไป
Just trying to find his way in.
ครับ แต่มองชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามวยไทยทรงไหน
Loves those long, Leo just pushing forward, so
นะครับพยายามเข้าหานะ
Just trying to find his way in.
ครับยกที่ 2ก็ยัง
Those long, fast, snapping legs.
รับอาวุธ กันอยู่นะฮะ
The look, he knew it wasn't going to land.
ยังดูชั้นดูเชิงโอ้โหสับศอกดอก นี้ นะครับนี่นะฮะ
The look, he knew it wasn't going to land. Pulled it back just last minute.
ไม่ โดนครับ
Very smart IQ, you know.
ไม่เป็นไรลีโอเหงี
You see these Thai guys, you see a lot of one-twos, a lot of beginners, they throw these big jumping knees and they're 100% into it, but
ยนบอกว่ามาได้เรื่อยๆ โอ้ยเจอแข้ง ขวาของปราบศึกมวยไทย
just that quick little adjustment there. He seen it wasn't going to land and just pulled it back.
ลีโอเหงีย นโยกมา แล้วก็หมดยกที่ 2 ก็ถือว่าได้เห็นนะครับ
Very smart IQ. That was a really very close round as well.
การออกอาวุธ ที่หลากหลายนะครับช่วง
Remember, we're fighting these guys have been training since they were young children.
ท้ายปลายยก มาดูยกนี้นะฮะ
There's about a difference in experience between these two, even more so, almost just a fight difference.
นาที ระทึกใจ ใกล้เข้ามายกที่ 3 นะ ครับ
So you really got to put the pressure on these guys.
ที่ประเทศ ออสเตรเลีย
Really put them into deep waters and see how much they want it.
มวยไทย เจอกับเวียดนาม
See if Prapsuk wants it as much as Leo wants it.
รายการนี้ก็เคยมีนักชกกัมพูชา
So I really like to see Leo picking up the pace this round and really taking it Prapsuk.
ไปชกเหมือน กันนะฮะ ก็ถือว่า เป็นรายการที่เปิดให้หลากหลาย
Prapsuk here is coming out really hard with some hard kicks.
นะครับประเทศไปชกนะฮะในกติกา มวยไทย
Leo swinging now, so I think
ยกที่ 3 ขึ้นมานะครับ
give them the GR mark.
มุมน้ำเงินจาก
You've got to start getting forward now because
เวียดนาม มวยไทย มุมแดงนะฮะ
you don't want to get too deep into this fight and be down and know that you
ตอนนี้
Yeah, you don't want those rounds to creep away from you.
ลีโอ เหงียน
So these are the important rounds early.
เวียดนาม นะ ไปเลยนะบุกแล้ว
Leo, so that's it.
หมัดนำแล้วก็ตามด้วยแข้ง
Couple shots and a kick on the end. That's all he needs to do.
ปราบศึกขยับเข้าหาคืนแลกหมัดกัน 1-2 แล้วก็โอ้โหจังหวะนี้ดึงตัวหลบได้ ครับเรียกเสียงเชียร์ได้นะหมัดซ้ายของลีโอเหงียน ปราบศึกขยับเข้าหา
Big low kick there from Prapsuk.
ขยับเข้าหาเย็บซ้ายตัดจังหวะไป ลีโอเดินเข้าหาเหมือนกันครับตอนนี้นะฮะ ไม่ถอยแล้วนะครับเดิน
Time pushing there from Leo as
ไปเชิญหน้ากันนะ ในกลางเวทีเตะ
Prapsuk to switch stances, tries to set up a kick.
พับนอกดอกนี้ลีโอเหงียนหมัด
And nice low kick by Leo, followed by a body kick by Prapsuk.
แล้วก็เจอ แข้งขวา ของปราบศึกเข้าไปเตะอีกทีหนึ่งเตะหลุดดึงตัวหลบได้
These moments there, it was a beautiful lean back by Leo.
ไม่ทัน นะสำหรับลีโอเห งียน
Just come out with a shot. That would have been a beautiful scoring shot.
เจอ ปราบศึก
Fantastic opportunity to score, and yeah.
ดึงตัวหลบมา
Just those little things.
เดินเข้าหาอีกครั้ง หนึ่งหมัดขวา
They can be the difference in a fight like this.
เนี่ยนะครับถือว่า
Very good movement
สไตล์ครับการชก
there. Just get out of the way of the punches from Prapsuk.
ผสม ผสานกันไปนะ ดึงตัวหลบแบบ footwork ดีนะครับนี่นะครับเต้นเข้าหาเลยนะลีโอเหงียนเป็นฝ่ายบุกจับขาได้เตะ
Good kick by
พับนอกดอก
Prapsuk to the body, returning low kick by Leo.
นี้นี่นะครับความมั่นอกมั่นใจมาเต็มที่แล้วนะ นักชกเวียดนามคนนี้แล้วก็จังหวะนี้ดึงตัวหลบได้ไม่มีซ้ำนะไม่มีทำโทษ มีร่องรอยนะครับแดงเถือกเลยนะครับ
Nicely timed punch there as Prapsuk goes for a left knee.
สีข้าง ซ้ายของลีโอเหงียน
Very well timed punch there by Leo, but
ที่รับแข้งขวาของมวยไทย
Prapsuk just giving him a smile, saying, yep, you've landed, but I'm all good.
ไป เดินเข้าหาเหมือนเดิมฮะ
Head's all clear.
นี่นะครับถือว่าทนทานทีเดียวนะครับสำหรับนักชกเวียดนามคนนี้ รับแข้งรับหมัดนี่นะครับ แต่ละดอก
Followed by a very low kick by Leo.
ถือว่าหนักๆเน้นๆนะฮะ
They're starting to pick up the firepower a little bit here.
นักชกไม่ ได้อยู่ที่ออกอาวุธอย่างเดียวนะครับ
And I'd just like to see both their hands a little bit more tighter, because you can see they're starting to fire with power and they're looking to set up different shots now.
ทน ทาน นะครับอาวุธคู่ต่อสู้ ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย นะฮะของคุณสมบัติ
You know that switch left hook there by Leo, that was nice.
นักมวย
Right, wasn't it?
Sorry, switch right hook.
Yeah, he switched into the right hook.
Switch right hook.
นะครับ
Yes.
แดงแล้วนะฮะสีข้าง
Beautiful stuff.
ของลีโอ เหงียนนี่นะ
Hard left hook on that body kick there by Prabsuk.
ครับ ยกที่ 3 เดินทางมาถึงช่วงท้าย
In the pit corner, calling that boy boy.
ปลายยกขยับเข้าหาออกหมัด
Boy there, telling him he wants that pressure. Just like it's been working, very effective.
ไป ดึงตัวนะครับ
That's what you got to do with these guys, man.
ยึกยัก ยึกยักใส่มวยไทย
You got to put the pressure on them.
จังหวะนี้กรรมการ
And that little feint for that switch drew the reaction, and then that shot landed perfectly, Joe.
ให้เดินเข้าไปจังหวะนี้ แล้วก็ มวยไทยว่ายังไงโป้งเดียวดอกนี้ร่วงคาเวทีเลยนะครับโอ้โหโซซัดโซเซ
In the last 10 seconds of the round.
นี่นะครับ โอ้โหนี่นะครับมองหาพี่เลี้ยงเลยนะ
This time,
พี่เลี้ยงว่ายังไงพี่เลี้ยงบอกว่าให้สู้ต่อครับสู้ต่อ ไหวหรือเปล่าครับไม่ไหวครับจังหวะนี้โอ้โหนี่นะครับตาลอยเลยนะกรรมการ
And
นี่นะครับไม่
is it.
Yeah, so if he had
ให้ชกต่อนะครับ เป็น
let him fight there, he would have had a 2-minute break after the end of the round.
นะครับ การน็อกของ
That's that timing.
ปราบศึกมวยไทยไปนะ ครับนี่นะพี่
Obviously, I think
เลี้ยงนะครับในค่าย
George had a look and see he looked pretty wobbly there. He did, yeah.
ก็ดีใจกันนะฮะ
Just wanted to look after the fighter, which is obviously the most important here, ladies and gentlemen, making sure we all come home safe.
ก็ไปแสดง น้ำใจนะ ครับไปขอโทษนี่นะครับ ลีโอเงียนก็ไม่พอใจพี่เลี้ยงเหมือนกันนะครับ โหเนี่ยนะครับต้องเช็คอาการอย่างเร่งด่วนเลยนะนี่นะครับฟื้นขึ้นมาแล้วนะเป็นปราบศึกมวยไทยนะครับชนะไป